จ้าขอบอกเป็นภาษาอีสานเด้อค่ะพี่น้อง จังใดก็ฝากติดตามอีหลาเทิงเวทีหมอลำนามวิหคในเด้อค่ะฝากติดตามหมอลำนามวิหคในเด้อค่ะ
ครับ
ปี2ยังไงฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเอ็นดู
ครับ <chuckles>
น้องยูกิครับอายุ 13 ปีนางแบบวัยทีนครับที่มีรูปร่างสัดส่วนสูงโปร่งตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยความสวยและความสูงของเธอนั้นจึงเป็นที่น่าจับตามองในวงการ
โอ้โหสูง
อ๋อ แต่ก็สูงอยู่ดี
อ้าว แม่ถ้าลงสูงกว่านี้ฮาเลย เฮ้ยแต่เขาสวยนะ
ชื่อยูกิอ่ะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะเปล่า
นั่นน่ะดิ
โทษ
คน
เขิน
เอ้ย
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนัดให้มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนสวงลมเมืองน้ำดำอายทำให้ช้ำดวงแดงอายนั้นไปแต่แค่สาวไม่อื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวละดินรวงอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปล่าอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปล่า นี่จ้าสาวลำปาวพี่บังเหลือให้นาทีเคยไหมสงการวังหมฟังคมไอ้เบาเลยเศร้าบ่เจอเปิดเธอเลยอยู่เกินพ้นเหนียวสายแต่เลี้ยวหาชัยบ่มาหาน้องขัดของละขัดของเหนียวได้ขัดของละขัดของเหนียวได้เหรอเข้าใจไอ้บ่เธอเลยนุ่มเนื้อหรือบ้ามังเลยเราก็ไม่เคยใส่ตาสแลนทางเดียวนั่นก็คืออายนั่งจนสายเพื่อรอคอยคุณแต่เจ้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มี คิดถึงคนยโสธรเป็นที่นอนสิเป็นบาปวงห่วงเขา บุญบังไฟมาจีบเรา จากมาให้เงาบ่เป็นอันกินอันนอน สวนพญาแทนเอ่ยความรักเปิดเผยกลางวันแสงแดดร้อนร้อน รักเกิดที่ยโสธรภาพยังติดตาคิดถึงทุกครานอนเดิน จับซ่อนก็สดยังลุยสดแกงก็ยังบนในฟาง จับซ่อนก็สดยังลุยสดแกงก็ยังบนในฟาง เขาดังพอมันคิดมาคิดถึงหนุ่มย โสธรลุงดมหมอนแทนแก้มของพี่ยันบังไฟเฮาแลนทีลีทีลีโอ้ยทีลีทีลีไปหลบสอดอยู่ห่มมะขามเห็นคนงามงานบุญบังไฟอาวรณ์อะไรอยู่หลายมืออยู่หลายมือ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อลังการ
เกี่ยวซ้ายแต่แล้วหาใจพ่อมาหาน้องขาดของละขาดของแนวได้ขาดของละขาดของแนวได้เหรอเข้าใจอายบอกจะเลยนุ่มเนื้อเรือบ้ามังเลยน้องก็ไม่เคยใส่ตาสแลงหักเดียวนั่นก็คืออายนั่งจนสายเพื่อรอใครคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มี ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ด้วยนะคะ แน่พี่จ้าเหลือแห่งที่วังนี้วังห่วงฟังความไอ้เบาเลยเศร้าผสนหากลำต้นละความเก่าก็หลังอายก็ยังทวงหาบ่มีว่างเว้นทางเที่ยวเสละบันได้จนก้าวต้องกำแรงมาสวัยโทเขาปันมาใจอ่อนลาคุณมีไปใส่ใจอ่อนลาคุณมีไปใส่นาวตะนางไหลเล่นอยู่ลำเป้าอายอยู่ลำเปล่า ขอบคุณค่ะ ขาดของละขาดของแนวได้ขาดของละขาดของแนวได้เหรอเข้าใจอายบอกจะเลยปะนุ่มเนื้อเรือบ้ามังเลยเนาะก็ไม่ เขื่อนลำเปล่าผู้บ่าวดันให้มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายเห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องข้ากระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนสวงหนุ่มเมืองน้ำดำอายทำให้ช้ำดวงแน่อายนั้นไปแต่แค่สมัยเอ็นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักยังอยู่น้ำตาสาวนารินรวงอายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปล่าไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเมื่อปา ขอเสียงพี่น้องคำม่วงดังๆนะจ้า แน่พี่จ้าสาวลำปาวผิดหวังเหลือหายคดีเคยไม่สงการวังห่วงฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่เจอเมื่อเธอเลยอยู่เกินคนเดียวสายแต่แล้วหาใจพ่อมาหาน้องขาดของละขาดของ น้องโดดพี่กอดโดดพี่กอดมาคืนฟังลำเดือนคอยต่ำกับจากฟังลำด้วยกันสองคนพี่จุงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์ดังคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดดพี่ก็ฟีฟีแก้ตัวด้วยคำซึ้งใจพร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา สำคัญต่างๆนานาเพื่อพร้อมจะมาขอแต่งง นทีขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดสักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่เลยเสียทีคนกอดเต็มเต็มเต็มใจให้แก่พี่ใส่สอดใส่ยอดความตรงเสื้ออายเสื้ออายจนไม้มือแต่งงานกอดมือนานมือไม่บ่มาหาส่วนก็มีลา ลืมถึงจะลืมให้สู้กันสักหน่อยรวมความใจตามที่ไปดังรอยฝากก็บังรักช้ำก็จะคอยที่จะ อย่าปล่อยให้น้องนอนลงรอ ดึงตกนักเพื่อนเอาไป ดึงตกนักเพื่อนเอาไป รักเตะรักก็บอกว่าผู้ชายเจ้าใจบังเย็นไหมรักไอ้ขอรักของจริงใจเดียวบังได้คุณน้องเขาเป็นมันคือสองปีนั้นขอน้องสีอยู่ในแก่